สบายดีเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการปิดวิธีการแก้สำหรับใครที่เปิดอ่า อ่า LENOVO เนาะ โน้ตบุ๊ก LENOVO บ่ว่าจะเป็น ideapad หรือว่ารุ่นอื่นๆเนาะ อ่าเวลาเปิดมาปุ๊บมันจะบอกมาในเทิงนี้มันจะบอกว่าในนี้นะในนี้นี่นี่ มันจะขึ้นมาในเทิงนี้บอกว่า check media เนาะ checking media เนาะ ใครที่เจอแบบนั้นอาจจะลองเปิดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะแป๊บนึง เปิดขึ้นมา สังเกตเนาะ เทิงหัน เดี๋ยวเห็นบ่ มันบอกว่า checking media แต่ถามว่าเปิดได้บ่เปิดได้เนาะแต่หลายคนมันอาจจะบ่อยากปะมันเนาะบ่อยากให้มันคืนเนาะเราก็สามารถปิดได้เนาะ แต่ว่ามันเปิดได้อยู่แต่มันอาจจะช้าบ่ก็เปิดอยู่เนาะ โอเค ลองเปิดมาแล้วปิดใหม่ มันจะปิดอีกรอบเนาะหรือว่า restart ก็ได้เนาะ แล้วก็กดเข้าไปออด restart ก็ได้แล้วก็กดอัน เอฟ สอง เนาะเพื่อเข้าอัน BIOS ตั้งค่า BIOS มันเนาะรอแป๊บนึงให้มันปิดก่อน หรือว่ากดปิดแล้วก็กดเปิดแล้วก็กด BIOS ก็ได้เนาะ โอเคกด เอฟ สอง รัวๆเนาะ มันจะเป็นการเข้า BIOS โอเคมันเข้ามาหน้า BIOS ตัวนี้เนาะ ถ้าท่านผู้ชมใส่ลูกศรพวกนี้เนาะสี่ตัวนี้ซ้ายขวาขึ้นลงเนาะ ขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า boot เนาะ นี่ อ่า boot ในนี่เนาะ ของเฮานี่อ่า boot mode นี่เป็น legacy mode แล้วก็มาในตัวลุ่มนี่อีกมันบอกว่าตัวที่สองคำว่า boot อีหยังนะ ไผหยังนะ Facility เนาะ มันเป็นมันบอกว่า ยู อี เอฟ ไอ first เนาะก็คือ W เนาะ W U E F I ก็คือตัวนี้แหละที่ให้มันให้มันถามถาม media เนาะมันเช็คก็คือมันมันหาแฟลชไดรฟ์หั่นน่ะเนาะเพราะว่า ยู อี เอฟ ไอ นี่การบูต ยู อี เอฟ ไอ นี่มันคือบูตบูตบูตด้วยแฟลชไดรฟ์เนาะมันบ่แม่นบูต Windows ทั่วไป ฉะนั้นเฮาก็เฮาก็มาปิดตัวนี้เนาะถ้าว่าบ่อยากให้มันโชว์ตัวที่สอง ส่วนตัวเทิงนี่อันนั้นบ่ค่อยมีปัญหาหยังดอกเนาะเนาะ ตัวอ่าส่วนตัวนี้คลิก Enter มันเข้าไปเนาะ ให้เลือกเป็น Legacy First เนาะ แบบให้มันบูตแบบโหมดปกติโหมดอ่ามาตรฐานของอันการบูต Windows เนาะก็คือ Legacy Legacy แม่นบ่ คลิก Enter เนาะเด้ให้มันเปลี่ยนเป็นอันนี้ให้มันเหมือนกับตัวเทิงเนาะส่วนตัวเทิงอัน มันเป็นบูต Legacy อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น Windows เนาะ ถ้าว่าไผที่จะลงอย่างอื่นมันก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึงหลังจากนั้นก็มากด เอฟ สิบ เอฟ สิบ นี่เห็นบ่ Save and Exit เนาะกด เอฟ สิบ คีย์บอร์ด กด Enter ทีหนึ่ง อ่าสังเกตบัดนี้มันจะบ่ถามแล้ว บูตมามันจะบ่ถาม เด้มันบ่ถามแล้วเห็นบ่ มันจะบูต Windows เลยเห็นบ่มันบ่ถามเนาะเห็นบ่ อันนี้มันก็จะบูตเข้าหน้า Windows เลยมันจะบ่ถามแบบกี้นี่ว่า Checking media อีกเนาะเพราะว่าสาเหตุที่มันถาม Checking media ก็คือ มันหา มันซอกหามัน มันกำลังซอกหาอัน อ่าอย่างก็ U อัน ยู อี เอฟ ไอ เนาะที่บูตผ่าน ยู อี เอฟ ไอ มันก็เลยค้นหาแป๊บหนึ่งแต่ว่ามันหาบ่เจอมันก็บูต Windows คือเก่าแต่มันอาจจะบางบางคนอาจจะคิดว่ามันมีปัญหาเนาะฉะนั้นก็มาปิดตัวนี้ไว้ แต่ว่ามันบ่มีปัญหาในการใช้งานดอกเนาะ มันเป็นการค้นหาบูตเฉยๆโอเคเนาะนี่ก็คือวิธีการ ปิดอ่าสำหรับอ่าไผที่โชว์ว่า Checking media เนาะสำหรับอ่า Windows สำหรับอ่า Notebook Lenovo เนาะ รุ่นอื่นๆก็อาจจะปิดเหมือนกันนี่แหละเนาะหลักการเดียวกันเนาะ เนาะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะหวังว่า จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมขอขอบใจ